พาพี่ออก้ามาซ้อมบอลนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์ค่ะ พาพี่ออก้ามาซ้อมบอลค่ะ วิธีดี วันนี้เรามาเร็วหน่อยนะ จะพาพี่ออก้าไปเล่นปิงปองค่ะ ตรงนี้จะมีโต๊ะปิงปองนะ ที่เราสามารถเล่นได้ค่ะ ตรงนั้นมีที่เขาซ้อมเทนนิสด้วยค่ะ เนี่ยเด็กๆกำลังซ้อมอยู่ค่ะ น่าสนุกจังอะอยากเล่น
Igår.
เยี่ยบัตเตินเถอะมามา เอาน้ำมาให้แม่ ไป ไป เริ่มทำเป็นแล้วนะ คนสวยเริ่มทำเป็นแล้ว <laughs> เก่งมากอลิเซีย
Jag vill inte bromsa.
<laughs> มันดุกติง ทำเป็นแล้วค่ะดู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 
Åh, hon bromsar.
มันคันบรมซอกสะ
Alicia, du kan inte bromsa hela tiden. Bollen.
เราจะพากันไปเล่นปิงปองนะคะ ตรงนั้นจะมีโต๊ะปิงปองค่ะ
Ping-pong.
ก็มา ก่อนเวลานิดนึง
Ping, pong, ping.
พาพี่ออก้ามาเล่นก่อนค่ะ ไม่งั้นก็จะไม่มีเวลานะ เพราะว่า พี่ออก้าเขาต้องไปซ้อมบอล ส่วนอลิเซียกับพี่เลโอเขาก็จะเล่นด้วยกันสองคนพี่น้อง นั่นค่ะ มันมีที่ให้เล่นเยอะค่ะตรงเนี้ยน่ะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนเขาจะมีที่ให้ออกกำลังกายนะ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองค่ะ เขาเอาออกไปหมดเลยค่ะ เป็นไม้สำหรับไว้ออกกำลังกายนะ เนี่ย ตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้พื้นที่นี้ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเขาเอาออกไปแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะ รอดูค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะปิงปองมีอยู่2โต๊ะนะ ใครอยากจะเล่นก็เล่นได้ค่ะ
Mamma mia.
พี่ออกาชอบนะ โอเคค่ะ มาเล่นกับพี่ออกานิดนึงก่อน
Jag måste.
โอ้ลมไม่แค่ ลมแรงจังเลย จะสังเกตว่า เด็กๆเริ่มมากันแล้วค่ะ นักฟุตบอลทั้งหลายเริ่มมากันแล้วค่ะ ให้เขาเล่นอีกนิดหนึ่งค่ะ แล้วค่อยไป
Och jag gör också så.
ได้เวลาพาออสการ์ไปรายงานตัวแล้วค่ะ เด็กๆเริ่มมาเยอะแล้ว สาปล่อยให้ลูกๆเล่นกันเองนะคะ สามาพาออสการ์มาใส่เสื้อก่อนค่ะ ออสการ์ก็จะเขินๆนิดหนึ่งค่ะ เวลาที่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเขาไปซ้อมแล้วไปเจอเพื่อนแล้วเขาก็อยู่ได้เองค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สาถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะทุกคนอย่างที่ FC รู้ว่าถ้าสาถ่ายคลิปทุกวันสาก็จะตัดต่อช้าค่ะ เพราะว่าสาจะตัดต่อเร็วสุดก็คือ 2 วัน 1 คลิป เพราะฉะนั้นคลิปมันก็จะสะสมสาก็จะพยายามตัดต่อให้เสร็จเร็วๆนะคะ ก็เหลือคลิปนี้แล้วก็ คลิปหน้าคลิปของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสาก็ อาจจะตัดต่อหรือไม่ตัดต่อก็สาก็ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่สาไปงานแต่งงานของน้องสาวสาก็ยังไม่ได้ถามเขาเลยว่าสาจะสามารถลงคลิปได้ไหม เพราะว่าถ้าจะเอาเขามาลงในช่องของเราสาก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเนาะก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขออนุญาตเขาเลยค่ะกำลังคิดอยู่ในใจว่าจะตัดต่อดีไหมหรือว่าจะยังไงอะไรยังไง เพราะว่าสาไม่แน่ใจว่าสาถ่ายเด็กๆเยอะแค่ไหนค่ะ แม่ไม่ช่วยนะคะ เอาขึ้นเองได้ก็ต้องเอาลงเองได้นะ ไหวไหม โอ้ เก่งมากค่ะ อ้าว เก่งมาก โอ้กระดอ
Nej, jag ska gå för där. Jag ser hur jag. Titta, mamma.
โอ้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 
Hej!
Hej hej.
Jag ville det.
Hej hej.
Hej då, mamma.
ต้องมีสเก็ตบอร์ดนะ มีสเก็ตบอร์ดหาไม่เจอไม่รู้ไปไว้ที่ไหน พี่เดียวอ่ะสามารถหัดเล่นสเก็ตบอร์ดตรงนี้ได้นะ สาจะเล่าเรื่องที่พี่ออก้าซ้อมบอลนิดหนึ่งนะคะ ก็มีวันไหนบ้างก็จะมีวันเสาร์นะคะ อาทิตย์นี้ก็คือมีวันเสาร์ค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ FC เห็นอยู่ก็คือมีคนแบบเขายืนประชุมกันเยอะแยะมากมายนะ แต่สามอ่ะไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเขาประชุมกันค่ะทุกคน ก็มาเล่นอยู่กับลูกข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ พอมองไปเห็นสาก็เลย ต้องเดินไปฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันเนาะ ก็พอสาไปนั่งฟังด้วยสาก็เลยได้รู้ว่าเขาจะเพิ่มราคาค่าเล่นฟุตบอลหรือว่าค่าเล่นสปอร์ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่เพิ่มราคาขึ้น แล้วก็เรื่องฟุตบอลนี้ก็จะมีการเพิ่มวันในการเล่นอีก1วันอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะเป็นช่วงเย็นๆเหมือนสมัยที่พี่เลโอเขาอยู่บ้านเก่าเขาก็ไปเล่นแล้วก็ไปซ้อมตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็ดีเหมือนกันวันเดียวรู้สึกว่าจะน้อยไปนะสาก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็ตอนนี้สาไม่ได้ออกไปทำงานสาก็คงจะไม่รู้สึกเหนื่อยเท่าสมัยก่อนสมัยที่อยู่บ้านเก่าเนาะสมัยก่อนที่อยู่บ้านเก่าอ่ะสาพาลูกไปซ้อมตอนเย็นสาเหนื่อยมากนะทุกคน แล้วก็มีลูก2คนที่เขาก็เตะบอลด้วยกันทั้ง2คนแล้วก็คนละวันอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหนื่อยมากๆค่ะเพราะว่าเราต้องไปทำงานตั้งแต่8โมงเช้าถึง3โมงเนาะกลับมารับลูกนู่นนี่นั่นต้องหาอาหารให้ลูกกินอีกเหนื่อยมากสายอมรับว่าตอนนั้นสายอยากให้ลูกเลิกเล่นบอลมากเลยค่ะแต่พอย้ายมาอยู่บ้านใหม่ก็ไม่ได้ออกไปทำงานเหมือนเมื่อก่อนเราก็จะมีแรงกว่าเก่าค่ะที่จะพาลูกๆไปอะไรอย่างงี้เนาะถ้าพี่เลโอเขาอยากจะเล่นบอล อีกครั้งหนึ่งสาก็โอเคมากๆเลยนะเพราะว่าอยากให้ออกกำลังกายทำกิจกรรมเหมือนสมัยก่อนค่ะพี่เดียวเขาก็เล่นดีนะเวลาที่เขาเล่นค่ะแต่น่าเสียดายที่ว่าเขาอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยค่ะไม่เหมือนพี่ออก้านะพี่ออก้าเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมากเลยค่ะเวลาที่เขาไปเขาเจอเพื่อนเขาก็สามารถที่จะอยู่กับเพื่อนได้เล่นเตะบอลกับเพื่อนได้แต่พี่ลีโออ่ะเขาจะเหมือนกับเดียวดายมากค่ะเวลาที่อยู่ตรงนั้นเขามีความเหมือนแม่นะทุกคนนิสัยอะไรอย่างเงี้ย สาก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะสาจะเป็นเขินๆนะถ้าไปอยู่กับคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย พาลูกมาทิ้งขยะนะคะทุกคนคุณพ่อไม่ว่างเราก็ต้องช่วยกันเองเก่งมากเลยค่ะ พี่เลโอเก่งมาก
Det här är papper.
เอาไปน้อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวก็ไม่แก่เลย หนักไหมอ่ะ เก่งมากครับ
Och när jag inte
พาเด็กๆมาร้านไทยนะคะ อยากกินมะขามอีกแล้ว มะขามมะยมอะไรอย่างงี้ อยากกินค่ะ ไป มาร้านไทยได้แต่ของไม่มีประโยชน์ค่ะทุกคน ของที่กินเป็นอาหารนะไม่ได้กับเขานะ ระวังเหยียบ วันนี้สากับพี่เลโอจะทำการเติมน้ำยาแอดบลูนะคะทำเติมกันเองนะคะ จะเติมกันเองเพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่บ้าน แล้วคุณพ่อไม่ยอมเติมให้เราค่ะ เราก็เลยต้องทำกันเองเนาะ Är samma namn?
Ja, AdBlue.
Det eller hur? พี่ลีโอเขาบอกว่าเขาทำเป็นค่ะทุกคนค่ะ เขาเห็นพ่อเขาทำ <laughs> เปิดได้ไหมลีโอ เปิดก็ยากแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางไกลกันนะคะ สากับลูกๆจะเดินทางไกลจำเป็นต้องทำเองค่ะทุกคนค่ะ
Jag ska.
เดี๋ยวมันจะยอระอันเดินคนนี้โหดไม่แต่ยอยอสนินตรำล่ะ
Nej. Jag.
เดี๋ยวเขาอยากทำเองค่ะ อ่ะ มา Vänta, ja.
Nu.
Tung Leo, mamma får göra. ช่วยกันแม่ลูก Kommer någonting eller?
Ja, på dina byxor.
สาพาลูกมากวาดพวกกรวดที่เราโรยช่วงหิมะตกนะคะ เพราะว่าตอนนี้หิมะเริ่มตกแล้วเนาะอยากให้หน้าบ้านมันไม่มีกรวดค่ะ ก็เลยพาลูกมากวาดออกเนาะ
Mamma, jag vill faktiskt köra motor. Fel mål! Nej! Nej!
Alicia gjorde mål!
ว้าว
1-0 Alicia. Mamma, jag sprang jättefort. Men sen så visste jag att jag skulle ramla och stanna jag. Det här är inte min boll. Gå till ditt mål. Där kom min mål. Varför ska du inte ta den?
ลีลาเหลือเกิน
Nej! Ta den!
งานในวันนี้ของครอบครัวเราก็เพียบเลยค่ะทุกคนสาก็พาลูกมากวาดกรวดนะ หลังจากที่เราไปทำกิจกรรมนอกบ้านมาแล้วค่ะ กิจกรรมนอกบ้านของเราวันนี้มีอะไรบ้างก็พาพี่โอก้าไปซ้อมบอลตอนเช้า แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็พาลูกไปกินอาหารกลางวัน ไปร้านไทยด้วย ไปเติมน้ำมันรถ ไปซื้อน้ำยาแอดบลูมาเพื่อที่จะมาเติมรถค่ะ รถเขาก็จะมีการเตือนนะคะว่าต้องเติมน้ำยาแอดบลูแล้วพอเราเติมไปมันขับไปสักระยะหนึ่งมันก็จะเตือนอีกว่าใกล้จะหมดแล้วอะไรประมาณนี้ซึ่งทุกครั้งเวลาที่มันใกล้จะหมดอะไรอย่างเงี้ยคุณสามีของสาเขาก็จะไปซื้อมาเติมให้ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เขาไม่มีเวลาจริงๆค่ะ เขาต้องจัดการเกี่ยวกับงานของเขาเนาะสาก็เลยต้องจัดการเองเลยค่ะ แม้แต่การเอากล่องอะไรไปทิ้งอย่างเงี้ยสาก็ไม่เคยขับรถเอาไปทิ้งเองสักทีนะ แต่ว่าคราวนี้สาก็ต้องทำเองค่ะ ไม่งั้นกล่องที่เราซื้อของมาแล้วเราใช้เสร็จแล้วเหลือแต่กล่องก็จะเกะกะเต็มบ้านไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องทำเองค่ะทุกคนคะมันถึงเวลาต้องทำเองก็ต้องทำเองนะ จะรอแต่สามีก็ไม่ได้อะค่ะ เรื่องกวาดกรวดหน้าบ้านก็เหมือนกันค่ะสาอยากทำมาหลายวันแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสสักทีค่ะ ส่วนมากก็จะมีรถจอดอยู่ตรงนี้หลายคันค่ะ ก็เลยทำให้การทำความสะอาดก็เป็นไปได้ยากค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คุณสามีเขาก็ออกไปทำงานข้างนอก เยอะค่ะ สาก็เลยถือโอกาสพาลูกๆมากวาดกรวดดีกว่าค่ะ มาทำความสะอาดหน้าบ้านเนาะก็จะได้สะอาดสะอ้านค่ะ ตอนนี้ก็มีรถจอดอยู่แค่คันเดียวค่ะ ก็คือรถส่วนตัวของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นสาก็จะทำความสะอาดด้านหนึ่งให้เสร็จก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็จะไปทำความสะอาดอีกด้านหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ ที่ต้องทำด้วย ทำแล้วก็ทำให้หมดค่ะ
Alisa, din. Kör. Nej. Alisa, du måste skjuta. Alisa, fel mål! Alisa, fel mål! Alisa, här ska du skjuta mål. Så här ska du skjuta mål.
สาจะพาพี่โลไปหัดปั่นจักรยานนะคะทุกคน พี่โลไม่ได้ปั่นนานลืมวิธีการปั่นจักรยานแล้วค่ะ โอเค พี่โล vi ska ut där borta. Stora väg, innan du kommer inte kan. ทุกคน ไม่ได้ปั่นมันไม่ได้ปั่นนาน ลืมวิธีปั่นจักรยานค่ะ แต่ว่าเขาเคยปั่นเป็นแล้วไงเขาก็เลยจะสามารถอยู่ค่ะ แต่ว่าต้องใช้การรื้อฟื้นความทรงจำนิดนึง